สวัสดีตอนเช้านะคะ มาฝึกวันที่ต่อค่ะ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 3 เดือนสิงหาคม ปี 2021 เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det 3. august 2021. 3. august 2021. 3. august 2021 หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะว่า I dag er det 3. i åttende 2021. 3. i åttende 2021. 3. i åttende 2021 ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนฝึกนะคะ ถ้าสมมติว่าใครเตรียมตัวที่จะไปโรงเรียน เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะเปิดโรงเรียนแล้ว การฝึกฝนไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อนก่อนที่โรงเรียนจะเปิดจะดีมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษา norsk ไปกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ สวัสดีค่ะ